สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดดวงดีๆแบบนี้ค่ะ ฤกษ์ดี เดือนธันวาคม หกสิบหก เปิดฤกษ์ค้าขาย เจรจาสำเร็จ แต่งงาน เสี่ยงโชคร่ำรวย ฤกษ์ดีเดือนธันวาคม ฤกษ์มงคลที่สามารถเปิดธุรกิจการค้า เฮงเฮงรวยรวย หรือหากใครกำลังหาฤกษ์แต่งงานเดือนธันวาคมที่ให้มีความมั่นคง เสริมดวงการเงินและฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ เจรจาสำเร็จ ฤกษ์เสี่ยงโชคเดือนธันวาคมก็มีเช่นกัน สืบเนื่องกันมาแต่โบราณ ทำอะไรต้องมีฤกษ์งามยามดีเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้ทำสิ่งนั้นผ่านฉลุย ไม่มีอะไรติดขัดหรือเป็นกุศโลบายความเชื่อที่หากทำในยามที่เวลาดีกับตัวเจ้าของฤกษ์จะยิ่งส่งผลดีและเสริมดวงในด้านต่างๆให้กับตัวเจ้าของฤกษ์นั่นเอง โดยอาจจะดูจากเป็นวันเดือนปีเกิดประกอบการหาฤกษ์นั้นๆ แต่ฤกษ์ดีเดือนธันวาคม ฉบับนี้โดยรวมไม่เฉพาะว่าเป็นใคร หรือนำดวงใครมาดูพิเศษ ช่องดวงดีพาโชคได้เลือกวันดีมาให้แล้วดังนี้ หากใครมีแพลนขึ้นบ้านใหม่แต่งงานเสริมดวงการเงินหรือความมั่นคง ฤกษ์เสี่ยงโชค เปิดธุรกิจการค้าสามารถนำฤกษ์มงคลนี้ไปใช้ได้เลย ฤกษ์ที่เสริมด้านความมั่นคงด้านการทำธุรกิจที่ดี แนะนำวันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนะนำให้เหมาะกับคนที่เกิดวันศุกร์ แนะนำเหมาะกับคนที่ทำงานค้าขายทั่วไปและทำงานด้านบันเทิง ฤกษ์แต่งงานเสริมด้านความมั่นคง แนะนำวันศุกร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฤกษ์แต่งงานเป็นวันที่เสริมได้ดีเรื่องการเงิน วันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันจันทร์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ วันเสาร์ที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันอังคารที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฤกษ์เจรจาสำเร็จ วันอาทิตย์ที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ฤกษ์เสี่ยงโชค วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างไรก็ดี ฤกษ์ทุกฤกษ์จะส่งผลดีก็ต่อเมื่อเจ้าตัวไม่เดือดร้อน ไม่ดิ้นรน ไม่ลำบาก เพราะจากฤกษ์ดีอาจจะกลายเป็นฤกษ์ไม่ดีก็เป็นได้ ย้ำเสมอว่าหากไม่สะดวกในวันเวลาดังกล่าวของฤกษ์มงคลแต่ละเดือน ฤกษ์สะดวกก็ยังสามารถใช้ได้เช่นกัน